อันนี้เป็นอ่า backstage นะคะ ก็ Rita เตรียมตัวที่จะเซอร์ไพรส์สมิงดำนะคะ แต่ว่าวันนี้ยกสองอะสมิงดำดูกดดันมาก แต่ว่ายกสามเขาได้น็อกไปก็
เก่งมากเพื่อนเก่งมาก
ก็โล่งใจแล้วก็เห็นแอบร้องไห้บนเวทีนิดนึง แล้วก็บอสชาตรีก็มอบสามแสนห้านะคะ อันนี้ก็คือเป็น backstage ที่เราเตรียมชุดมา อันนี้เขาเรียกว่าชุดอะไรคะ
จริงๆก็ถือว่าเข้าคอนเซ็ปต์นะเป็นชุดนักสู้ค่ะ เพราะว่าอากาศขนาดนี้ก็ยังใส่ได้ <laughs> ก็สู้เหมือนกันนะ
เอ่ออันนี้คือนักสู้คอนเซ็ปต์ โอเคเนี่ยค่ะไม่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะคะ วันนี้ตั้งใจที่จะมา
เออ
เซอร์ไพรส์สมิงดำโดยเฉพาะแล้วก็เขาชนะเขาได้โบนัสด้วยเราก็ต้องมีการจัดเซอร์ไพรส์ใหญ่
ถ้าพูดจริงๆก็ไม่มีใครอยากเหมือนหรอก
มาเต็มเต็มสูบมากเลยนะทั้งเสื้อ
เนี่ยโห
แล้วมีอะไรอีกมี
คนแรกเลยนะที่ทำขนาดนี้ มีนี่ค่ะเออ
มีหมวกปะจะเป็นลมปะ
ไม่ไม่ไม่เปลี่ยน
อันนี้คือหมวก
แต่อันเนี้ยใส่ยากมาก โอ้ my god ใส่ยังไงเนี่ย
ไม่ต้องใส่ก็ได้มั้งเพราะผมสวยนะ ไม่อยากให้บังสีผมนะสวยมาก
ไม่แม่ พอมันแบบใครอะไรเงี้ยหนูได้แบบเปิดขึ้นมาเลย
ทีมงานค่ะเบื้องหลังค่ะ
หนูจะได้แบบเปิดขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะ เราจึ้งนะ
แล้วก็กว่าจะสมิงดำจะออกมานี่เป็นลมไหมอ่ะ
ก็ก็น่าจะเกือบ <laughs> นี่ไงมี
เป็นลมไหมอ่ะ เดี๋ยวนั่งเสร็จแล้วนั่งรอตรงนี้นะ นั่งตรงที่มืดๆนี่แบบไม่ต้องมีไฟส่องนะเอาไม่ใส่แบบนี้เหรอ
แบบนี้
เอาจริงเหรอเอาปิดนะอ่ะอันนี้นะคะคือทางทาง outfit อันนี้เขาเรียกว่ามิลานโน fashion week outfit นะคะมิลานโนหญ้าเขียว outfit นะคะอ่ะหมุนค่ะหมุน
มิงอยู่ไหนล่ะ
หมุนยังไม่ออกมาโอเคเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้ก่อน
อ่า
มีความสงสารนางอ่ะ เบื้องหลัง Hello ladies Hello Hello อู้
ว้ายอยากแบบได้ reaction เหมือนกันนะ
ไอ้วันนี้มาเตรียมเลยค่ะ ได้
reaction จากคน
อ่ะ Rita หนึ่งเต้น Rita เอ่อลิซ่าโอ้ยไฟไหมไหมคะ
อุ้ยตอนนี้แบบเรากำลังตามหาสมิงดำนะ ไม่รู้นางไปไหน ถ้านางไม่มาเร็วๆนี้ อาจจะต้องมีคนไปโรงพยาบาล
อาจจะเป็นลมนะคะ อาจจะเป็นลมนะคะ
เปล่าคนเขาโทรแจ้งอะ <laughs> ไม่ปกติ
ไปค่ะเร็ว let's go ไปเลยเซอร์ไพรส์นะคะนี่เราจะไปเซอร์ไพรส์ไปเลยแม่นำหน้าไปทุกคนนำหน้าไป
ไป ต้องรอให้มันในนี้ก่อนไหม
ไปนำเลย เราจะเป็นผู้ตาม อ้าวมันต้องมีตัวเปิดก่อนไง มันต้องมีคนนำหน้าตัวเปิดก่อน
เฮ้ยไปเฮ้ยเหมือนมันมันจะมาแล้วเหมือนจะมาแล้ว
ไป let's go let's go ไปเลย
พี่เป๊กมาตามมาตามมาถ่าย
อันนี้นะคะคือการแบบว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์แบบนี
มายินดีกับ่เพื่อนค่ะ
ชุดเป็นไงล่ะ prop prop ไป
แสดงความยินดีกับเพื่อน
เออไปค่ะไปค่ะ เออโอเคโอเคผ่านค่ะ ไปค่ะฝนตกเดี๋ยวฟ้าผ่า ทีมไฟมานะคะพร้อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซอร์ไพรส์ไปตรงนั้นทีมไฟพร้อมทีมอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนรอรอก่อน ลูกสาวเดี๋ยวรอต่อคิวก่อนยังไม่ต้องไปตอนนี้
ใจเย็นๆเอาจริงเนี่ย โอ้โห
เจ็บไหมเพื่อน
ควรดีใจใช่ไหมเนี่ย
มีทีมได้มีทีม
ทำไมทำไมไม่ตามมา ทำไมไม่ตามมาแล้ว ดีใจด้วยเลย
มีแค่ไม่ชุบมันเหรอวันนี้
จุ๊บไม่ได้ดูเปลือกเต็มเลย
ไม่ได้
จุ๊บหัวสิ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
เฮ้ย ขอถ่ายรูปหน่อยดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยทำคอนเทนต์นะ
Representing Seaweed
เฮียภูมิใจในตัวเพื่อนมากเลยอ่ะ ใช่อีหมิงมันเพิ่ง
เข้าดิ เข้าดิ แต่ของใคร พี่เขาก็ตกใจ โอ๊ยน้องกลัว กลัวเลยอ่ะ
เออพี่ผมไม่ไหวแล้วโตโยต้าเนี่ย
แล้ววันนี้มาเชียร์ใคร
โตโยต้า
แล้ววันเสาร์มีบัตรยัง
ไม่มี เอาที่ไหนอ่ะ วันเสาร์นี่คือวันเสาร์ที่เท่าไหร่
เจ็ด
ก็คือแลมโบเล็กใช่ไหม ไม่ใช่สุดเหรอ
เสาร์
เสาร์เหรอ
อืม เสาร์ที่เจ็ด
เจ็ดเจ็ด